ทำยังไง มันก็ยังนั่งเฉย ไม่มียกมือไหว้ไม่มียกมือรับ ดูมารยาท ดูมารยาทได้ด้วย มีมารยาทไหมธรรมเนียมปฏิบัติ เพื่อนไหว้แล้วทำยังไงบางคนยังไม่รู้จักธรรมเนียมยังไม่รู้จักมารยาทในการที่จะรับไหว้หรือในการที่จะไหว้ต่อ สอนมารยาทในตอนบ่ายแม่แม่ยงยง ตามไป แบกไว้ต้องสูงนะแบกไว้ต้องสูง ตามไปแล้วลูก ดูน้ำใจเพื่อนกันสิตอนนี้ น้ำใจของความเป็นเพื่อนมันมีไหม มาดูกันวันนี้แหละ ดูความสามารถของนักเรียนโรงเรียนบ้านสิงห์ด้วย จะมีปัญญาแก้ไขปัญหา รู้จักแก้ไขสถานการณ์ไหม จะมีความรับผิดชอบร่วมกันได้สักเท่าไหร่ขนาดไหนกัน พวกเธออย่าเห็นว่าวันนี้มันเป็นแค่เกมนะ ถึงจะเป็นแค่เกมแต่คุณธรรมต่างๆก็ดึงมาจากชีวิตจริงของเราในวันข้างหน้านะ ชีวิตคนเรามันไม่ได้มีเฉพาะความสุขสนุกสนานเท่านั้น ชีวิตคนเราในโลกนี้ถนนหนทางแห่งชีวิตมันไม่ได้ปูไม่โรยด้วยดอกกุหลาบ ในคราวข้างหน้าเกิดเธอเจอความทุกข์คราวทุกข์คราวยาก จะแก้ไขปัญหายังไง ตามไปเร็ว กราบแทบเท้ากราบแทบตามันดูสิ ดูเพื่อนแต่ละคนสิคนไหนเป็นเพื่อนจริงคนไหนเพื่อนแท้ คนไหนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว คนไหนเพื่อนปอกลอก เร็ว อ่าพอแล้วประธาน ยืนเข่าหันหน้ามาหาเพื่อนเนี่ย